สรุปเงินเยียวยา ห้าพัน บาทรอบสอง เสนอมาตรการช่วยเหลือกลุ่มใดบ้างนะคะ จะได้รับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไหม ในวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ จะมีการประชุมครม.กันอีกครั้งนะคะ เพื่อหารือ มาตรการเยียวยาประชาชนนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ในรอบสองนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าจะมีการช่วยเหลือกับกลุ่มใดบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มบัตรคนจนนะคะ กลุ่มอาชีพอิสระ กลุ่มประกันสังคม กลุ่มชาวนานะคะ ทั้งหมด สี่ กลุ่มนี้จะได้รับเงินเยียวยาแตกต่างกันไปอย่างแน่นอนนะคะ เหมือนกับในช่วงแรกที่ผ่านมานะคะ แต่ก็ต้องรอลุ้นนะคะว่าจะมีมติอย่างไรนะคะ เพราะว่าคุณอนุวัฒน์นะคะก็ยืนยันแล้วนะคะว่าจะมีการเยียวยาอย่างแน่นอน และกระทรวงการคลังก็ออกมาชี้แจงแล้วว่าไม่มีการแจกเงิน สี่พัน อย่างแน่นอนนะคะ ก็แสดงว่าจะมีการแจกเงินเยียวยาในโครงการอื่นๆนะคะ จะไม่มีเราไม่ทิ้งกันหรืออะไรยังไงกันแน่ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันในวันที่ สิบสอง มกราคมนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังคลิปของคุณอนุวัฒน์จัดให้นะคะ แม่บุ๋มก็ไปดู TikTok นะคะ ของคุณอนุวัฒน์นะคะ ติดตามไว้จะได้ไม่พลาดข่าวสารนะคะ
เยียวยาใช่ไหมครับ มีครับ อันนี้เป็นข่าวดีสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดระลอกใหม่ มีเยียวยาครับ รัฐบาลให้เยียวยา แต่ว่ารูปแบบของการเยียวยาจะเป็นแบบไหน ก่อนหน้านี้เมื่อวันอังคารก็คือเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีเนี่ยมอบหมายให้ทางรองนายกด้านเศรษฐกิจรมว.คลัง สภาพัฒน์สำนักงบไปคุยกันว่าจะมีมาตรการในการเยียวยายังไงบ้าง เบื้องต้นเมื่อสักครู่เนี่ยมีการคุยกัน แล้วก็ได้ข้อสรุปว่าจะมีหลายมาตรการออกมานะครับ เอ่อ แต่ว่ายังบอกไม่ได้ มีแนวเยียวยาแน่นอนนะฮะ ตัวเงินวงเงิน ระยะเวลากี่เดือน คือเบื้องต้นเนี่ยเสนอไปสองเดือนแหละ เยียวยา วงเงินต่อเดือนให้เท่าไหร่ แล้วอาชีพไหนอะไรยังไงเนี่ย มีรูปแบบวิธีการไม่ยากเหมือนครั้งที่แล้ว แต่ว่ายังบอกอะไรไม่ได้ เพราะว่ารอเอาเรื่องทั้งหมดไปคุยกับนายกก่อน ตัวเลขหรือว่ามาตรการเยียวยาที่มีหลายมาตรการเนี่ย มันเลยยังไม่ได้ข้อสรุป
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หวังว่าทุกคนนะคะจะเข้าใจแล้วก็ใครที่กำลังเดือดร้อนนะคะ ในช่วงนี้ก็อดทนรอนะคะ ว่ารัฐบาลเนี่ยจะมีการออกมาตรการเยียวยาอย่างไรบ้างนะคะ และจะมีมาตรการให้ธนาคารต่างๆเนี่ยพักชำระหนี้ได้หรือไม่นะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็มีเพียงแค่ธนาคารออมสิน ธนาคารเดียวเท่านั้นนะคะ ที่ออกมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้นะคะ พักชำระหนี้นะคะจำนวน หก เดือนนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ วันที่ แปด มกราคมที่ผ่านมานะคะ เป็นวันแรกที่เขาเปิดให้ประชาชนนะคะ ได้เข้าลงทะเบียนแจ้งความประสงค์ที่จะพักชำระหนี้นะคะ ใน ยี่สิบแปด จังหวัดที่ประกาศเป็นพื้นที่สีแดงนะคะ สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดข่าวสารใหม่ๆนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม และสำหรับใครนะคะ คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็กดแชร์ออกไปนะคะ ให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ยังไม่ได้รับทราบข่าวสารนะคะ ว่าเขาจะแจกเงินก็กดแชร์ออกไปให้เขารับทราบกันทั่วหน้าด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบข่าวเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ